โอ้ ฮอยไผว่ามาเอานี่ โอ้
หือ
ฮอยไผว่าเอาเบิดเลย
ไส
เด้นี่ฮอยเอาเบิดเลย นี่ ฮอยเขา นี่ นี่เด้ เอาแล้วๆ
ส่องเบิ่งคัก
โอ้
คันมันออก คันเขาเจ้าเอาแสดงว่ามันยังมี ยังมีหมู่มัน มีอยู่
บ่มีฮอย เด้ เขาเอานี่
ใส่เบิ่ง เฮาสิส่องเบิ่ง
นี่บ่อนเขาเอา
นี่เด้ ตัวน้อยๆ นี่เอาไหม เห็นอยู่ตัวน้อยนี่ นั่นแหละ
โอ้ย โทษ โทษ
สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้กะมาหาหน่อไม้ไผ่ป่าไผ่บ้าน กับน้องโตโน่พี่น้องเอ้ย หาเบิ่งแมงแคนก่อนพี่น้อง โอ้ แมงอี แมงอีโตโน่ แมงอี นั่นน่ะ เห็นบ่ เด้นะ นั่นน่ะ
เออ เห็นแล้ว
แมงอีออกเลยพี่น้องนี่ กำลังออก กำลังออก แต่คือบ่ฮ้องเนาะ บ่มีหมู่บ่
เออ มันบ่มีหมู่ เด้ ผักกระโดนนี่ใบห่อนี่ ใบห่อกินกับ เออ
ห่อกินกับเด้อ
ผักกระโดนก็มีพอดีนี่
ได้
นี่งามก็งาม
โอ้
เสียแต่แมงไม้กินก่อน
นี่เนาะ ก็ได้ เออ แมงอีเริ่มออกแล้ว เห็นแล้วตัวแรก
เอาไปคิดแบบนี้ได้จังซั่น
ไปหาส่องเบิ่งแมงแคงก่อน ใบไม้ป่งแล้ว อันนี้ก็คือต้นหมากเคาะ มีบ่แมงแคนนี่ มันคือบ่มีแมงแคนเนาะ ตัวหนึ่งก็บ่เห็น กายลงมานี่เฮ้ย มาเช่าอยู่เถียงป้าดำก่อน
อ๋อ เจ็บเด้
เป็นหยัง
หนามขุ่น
มีหยังก็เอาพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็เอา เขียดก็เอา หอยก็เอา เห็นแล้ว นี่หน่อใหญ่หนึ่ง เออ แหนงใหญ่ แล้วก็นี่พร้อมนี่ นี่แหนงหนึ่งนี่ โอ้ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่
หน่อใหญ่หนึ่ง
เฮ็ดจัด
โอ้ หนักกระดอก
ปงไว้
หนักน้ำ
ก็ให้เขาบอกมาพัดย่านหิวเฮ้ยเฮ้ย
หนักน้ำ
สองแหนงใหญ่ สองแหนงใหญ่ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
แหนงน้อยอันหนึ่ง
ใส่เฮ้ยแหนงน้อย เออ นี่แหนงน้อยก็เอาโลด แล้วมันหักเข่า เข่าเด้อ เออ จกเอาโลด
เฮ็ดดีๆ ก่อน
เออ เฮ็ดดีๆ หน่อไม้เริ่มออกแล้วพี่น้อง
หน่อไม้หากินยากเด้อ
เออ นี่ แหนงแรกแหกหมานเฮา หน่อไม้ไผ่ป่าเนาะ ปงลงมา มาแล้วเฮาสิสม เอาแหนงน้อยนะกะ เอาแหนงใหญ่ก่อนนะ เห็นบ่ ให้โนจัดการพี่น้อง ใส่เฮ้ย
เรียบร้อยนะ
ลงมาอยู่
เรียบร้อย งาม
เอ้ย เอา เฮานำตัวแล้วสอง ตัวยังทันเห็นเด้
แม่ก็เข้าไปเรื่อย
ๆ หนาว เบิ่งเฮาสิจับเอาตัวนี้ โอ้ บ่เถิงหรอก เกาะเอาเลย มือบ่เถิงเลยเนาะ
เอ้ย บางทีเกลียดก่อน เกลียดแบบบ่พลาดนะ
เออ บ่พลาด บ่พลาด นี่ ได้มาเลยสามพี่น้อง นี่ ไปลุยไปเรื่อยๆ
นะ นี่ค่ะ
เนี่ย
ยาวกว่านะ
เป็นอะไรเอ่ย
ยาวกว่า
แม่นบ่ตัวน่ะเฮ้ย
ฮะ
เออ อันเดียวนะบ่
เราเห็นตัวใด
ก็สิอันเดียวนั่นแหละคันเห็นนะ กับตัวเทิงพี้แหละ โอ้ เขาเจ้าของก็เอาไปใหม่ๆ นี่ นี่ นั่นนี่ นี่ มาเฮาเอาตัวนี้ เปลี่ยนกันเอา ออกไปตัว
อ้าว น้ำก็
นี่ ໂຕນີ້ເຂົາເອົາໄປກ່ອນແລ້ວນີ້ ໜໍ່ໄມ້ເລີ່ມອອກພີ່ນ້ອງ ງາມໆເລີຍ. ເອົາໄປ ເຫັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໂຕໃຫຍ່ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້
ໂອ້ ໂຕແສບຫົວ
ໂຕໃຫຍ່ ໂຕໃຫຍ່ ໂຕໃຫຍ່
ໄມ້ຄຸ
ພີ້ພ້ອມ ພີ້ໂຕນ້ອຍພີ້ ໂຕນ້ອຍກໍມີ ໂຕໃຫຍ່ກໍມີ.
ເຫັນແລ້ວ ເห็ນແລ້ວ.
ໂຕຄືບໍ່ເອົາສຽມຂຶ້ນໄປກໍເອົາ? ລຳໂຕນີ້ມີສອງອັນເນາະ. ນີ້ ນີ້ ລຳໂຕນີ້ນີ້ ມີສອງອັນ ຜູ້ຢູ່ປາຍ ຜູ້ໃຫຍ່. ດຽວໂຕຂຶ້ນໄປກ່ອນ ຄັນໂຕເອົາບໍ່ໄດ້ ດຽວເຮົາຂຶ້ນໄປ ປ່ຽນກັນ ຄັນເຮົາຊິເອົາໄດ້.
ໃຫຍ່ເກີນ.
ໂຕຊິໃຊ້ມືຈົກຫຼືບໍ່ດຽວນີ້? ຈັບດີໆເດີ ຫັກໄດ້ຢູ່. ໂຕພຸ້ນຕິເນາະ ໂຕສູງສອງອັນນະ ບໍ່ເຖິງມັນ.
ໃຫຍ່ເກີນ.
ໃຊ້ຍຶງດູ ດຽວມາ.
ເອີ ດຽວບໍ່ໄດ້
<laughs>
ໄດ້ຈັບໄມ້ກ່ອນ.
ຈັບໂລດ ແจ๋ວ ຖິ້ມມາ. ເອົາ ໄດ້ຢູ່ສອງອັນນີ້ ຢູ່ພີ້ແຫຼະ
ບໍ່ເຫັນ
ພີ້ລຳພີ້ ໄປຢາ ລົງມາໂລດ ດຽວເຮົາຊິຂຶ້ນເອົາທາງນີ້ ມັນຢູ່ທາງນີ້ເດ້ ຂຶ້ນເອົາທາງນີ້ເຮົາກໍໄດ້ ລົງມາໂຕນະ. ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່ກໍມີ
ມີບໍ່? ໂອ້ ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ.
ຂໍເອົາເລີຍເນາະ. ຄັນມັນຊິໄດ້ ຄັນບໍ່ໄດ້ກໍຂຶ້ນມາເບິ່ງ ນີ້ເອີຍ ໃສ່ຕົວນ້ອຍນະ ຢູ່ໝ່ອງໃດ? ຕົວຊີ້ນ້ອຍໆ ເຮົາຫຼຽວຂຶ້ນມາເຫັນຢູ່ນະ.
ໃນເຮົາກໍບໍ່ເຫັນແຫຼະ. ດຽວ ພີ້ ພີ້ ພີ້
ໃສ?
ທາງນີ້ ທາງນີ້ ທາງນີ້.
ເອີ ພັກກ່ອນເລີຍ ເອົາສຽມໃຫ້ແດ່ ເອົາ
ສູງກະເດາະ.
ເດີ.
ตัวนั้นเฮาก็สิก่อเอา เสียดายแต่สองอันนั้นมันบ่ถึงเนาะ
เออ
เดี๋ยวลงไปเบิ่ง สิไปเบิ่งเหลี่ยมมันจั่งขึ้นได้ โอ้ อยู่เทิงนี่สาม เออ สองเลย มันขึ้นมาแล้วคือโลด เห็นบ่
ตกแล้ว
นี่พ้ออันหนึ่งนี่ ตอนอยู่ลุ่มบ่เห็นเนาะ ขึ้นมาก็เห็น ตัวนี้มันก็ยาวคัก แนมเบิ่งเด้อ ไปไสเลย
ตกแล้ว
ตกแล้วบ่ ตัวยาวนั่นได๋
เออ นี่ นี่ เด้
นี่เนาะ
ฮะ
ตัวนี้หลายเนาะ ผู้
เออ
บักใหญ่เลย เห็นบ่ น่
ะ ทางไหนวะ เออ ปูโต
แต่มัน
เออ มัน
ไปหาลองขึ้นทางนั้นเบิ่ง
เออ
ทางนี้มันสุดเลย ขึ้นบ่ได้ โอ้ ขึ้นมาเลยคือโลด
เออ
แต่บ่ใหญ่ปานใด
นี่หน่อไม้
เสียมเฮาบ่ถึง เดี๋ยวลองหาทางไปก่อน โอ้ ได้หลายอันได้ก่อนนี่เนาะ
อ่ะ เกือบ 10 พู้นนะ
นี่พี่น้อง มา มา เดี๋ยวหาพี่ก่อนเนาะ เอาขึ้น เอาขึ้นก่อน นี่เริ่มแล้วเนาะ ไสนะ พวกเฮาเห็นว่าสูงนะ อยู่ไสวะ หม่องใด พุ้นเนาะโอ้
เออ
บ่ถึงเด้อ ตัวนี้สองอันนี่ก็บ่มีทางสิขึ้น สามอันพี่น้องเอ้ย เอาบ่ได้นี่ บ่ถึง เบิ่งคักแล้ว ตัวนี้ก็บ่ถึงดอกเนาะ มันหกไปแล้ว โอ้ ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย มันแห้งแล้งโพด โอ้ ยอมเลย แห้งแล้งอีหลีอีหลอ
บ่ทันได้ฮอดเดือน 5 ซ้ำเด้
ขนาดยังบ่ฮอดเดือน 5 เนาะ
เดือน 5 จักสิส่ำใด
ปะพี่น้อง ลาเลยเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี